สวัสดีครับอยู่กับช่องรถดั้มเงินล้านนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันนะฮะ วันนี้พามาชมงานปากบ่อครับของทีมงานสิงห์หนุ่มนะฮะ นี่ครับวิ่งกันใกล้ๆฮะ วันนี้มากัน2 คันครับ โน่นครับอีกคันจอดอยู่โน่นฮะเติมน้ำมันอยู่นะครับ กับบรรยากาศช่วงเช้าครับ นี่ฮะ วันนี้ขับโดยเสี่ยแบงค์ครับ เสี่ยแบงค์แมคโครซิ่งนะฮะ เป็นงานขุดโคกหนองนาโมเดลนะฮะ ต้องบอกว่า สวยจัดครับบ่อนี้ฮะเดี๋ยวจะพาไปชมบ่อกันนะฮะ เสี่ยแบงค์จัดให้แบบสุดๆนะ เต็มแล้วครับ ปากบ่อฮะวิ่งกันใกล้ๆนะครับ วันนี้เรามาวิ่งกัน2 คันนะ นี่ครับ คันนี้รถเสี่ยปิ๊กฮะ จัดจ้านครับคันนี้ครับ เดี๋ยวมีลั่นนะเดี๋ยวมีลั่นนะ นี่ นี่แหละครับที่เทใกล้ๆเลยฮะ ขุดมาเทด้านหน้าถนนนะครับ เป็นงานปากบ่อฮะ200 เที่ยวครับวันนี้ครับ เราย้ายรถมาทำกันตั้งแต่เมื่อวานนะฮะวันนี้ก็น่าจะจบครับ ตรงนี้เป็นงาน ทางเจ้าของที่ขุดเป็นโคกหนองนานะครับ สำหรับรูปแบบสระนะครับก็จะเป็นสระวงกลมนะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นสระลูกที่2นะฮะ โน่นครับลูกแรกอยู่โน่นฮะ เป็นสระรูปเลข8นะฮะ เป็นสระวงกลมรูปเลข8 สองวงนะฮะ ตรงนู้นวงหนึ่งตรงนี้วงหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะขุดผ่ากลางมาให้น้ำมันไหลมาหากันนะครับ โอ้ เสี่ยแบงค์เราขุดได้สวยงามมากฮะ นี่ฮะ ดูสระเขาฮะ เป็นวงกลมเลยครับโอ้สุดจัดเลยฮะ ยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวรอเก็บงานเก็บขอบอีกนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะฮะ กับ สระรูปเลข8นะฮะ ดินขุดง่ายครับเป็นดินเหนียวนะฮะ เต็มแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปชมสระที่ขุดเสร็จนะครับลูกข้างบนนะฮะว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่ครับสระลูกบนที่เราขุดกันนะฮะ เป็นสระ2ชั้นครับ นี่ฮะ โอ้ สวยงามมากครับ เสี่ยแบงค์เราขุดเป็น2ชั้นนะฮะ นี่ครับ โอ้สุดจัดเลยครับ นี่ครับลงไป2ชั้นอย่างนี้เลยฮะ สวยงามครับสวยงามครับ โอ้โห ขุดได้เนียนมากฮะ ยังไม่เสร็จดีนะครับนี่เดี๋ยวรอเก็บขอบฮะ ขอบบนต้องเก็บใหม่ครับ ตอนนี้สระก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ โอ้สวยฮะสวยฮะ นี่ครับ นี่ลูกแรกนะฮะ นี่ครับลูกที่สองครับ ลูกที่สองก็จะอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ วันนี้น่าจะเสร็จครับ ดินทั้งหมดเราออกไปประมาณ200กว่าเที่ยวนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ไปประมาณ150ครับ เบ็ดเสร็จแล้วดินทั้งหมดก็น่าจะอยู่ประมาณ200กว่านะครับ ออกมาสวยงามครับ กับรูปแบบสระวงกลมสระเลข8อย่างนี้นะฮะ นี่ครับลูกที่สองฮะกำลังจะขุดนะครับ ดูฮะ ดูความกลมของสระนะครับโอ้ เสี่ยแบงค์เรานี่ฝีมือดีฮะ สวยงามมากเลยครับ นี่ฮะ ดูเขาขุดฮะ โอ้เป็นวงกลมเลยฮะ นี่ครับกลมเลยครับ สวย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  หน้างานก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ครับ ถือว่าเป็นงานส่งท้ายปีเก่าเลยฮะ งานสุดท้ายของปีนะครับ หลังจากเสร็จงานนี้นะครับทีมงานเราก็จะหยุดกันฮะ น่าจะหยุดประมาณสัก 5-6 วันนี่แหละครับ เดี๋ยวขอหยุดพักเที่ยวปีใหม่ก่อนฮะ หลังปีใหม่ค่อยว่ากันครับ หลังปีใหม่เรามีโปรเจกต์ใหญ่อีกฮะ นี่ครับ เทกันใกล้ๆนี่แหละฮะ เป็นงานสุดท้ายของปีฮะส่งท้ายปีเลยครับ งานอยู่ประมาณ200กว่าเที่ยวนะครับ เป็นงาน ขุดโคกหนองนาแล้วก็เอาดินมาถมด้านหน้านะครับ หลังจากเสร็จงานนี้นะครับทีมงานเราก็จะหยุดกันฮะหยุดเที่ยวปีใหม่นะครับหลังปีใหม่แล้วก็เดี๋ยวมาลุยกันต่อฮะ เอาไว้ขุดเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งนะครับ กับรูปแบบสระวงกลมนะฮะว่าจะออกมาสวยงามแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็ชมกันคร่าวๆไปก่อนฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แต่สวยฮะทำเสร็จแล้วสวยแน่นอนครับ ทางวิ่งง่ายครับ ดินค่อนข้างที่จะแน่นอยู่นะฮะ ดินขุดง่ายครับเป็นดินเหนียวนะฮะ งานนี้เป็นงานเที่ยวนะครับเราวิ่งกันเป็นเที่ยวนะครับ ปากบ่อใกล้ๆฮะ โอเคครับเต็มแล้วฮะ นี่ฮะ เป็นงานสุดท้ายส่งท้ายปีเก่านะครับ ก่อนจะหยุดยาวกันนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตามช่องรถดั้มเงินล้านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน นะครับผม สวัสดีครับ